มาดูของหนูหน่อยดิ
เออเออเออน่ะมันเริ่มแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงของหนูอะ
มันไม่บอกราคาเนี่ยราคาเท่าไหร่หนึ่งแถมหนึ่ง
เดี๋ยวก็หลุดอีก
แหมอึ่งดีใจใหญ่เลยนะ เป็นผู้ชนะเหรอ
อืม
มันมีตั้งสามอีกตัวสามตัวอีกอ่ะ
เอาขึ้นมันเลยจ้า
หลุด
<laughs> ลุงบอกหลุดไอ้มันรีบมาขึ้น
รถรถ รถ
รีบมาขึ้นเลย
มาหนูเอาหล่น
อ่าผู้ชนะคือ อุทัยนะคะ วันนี้
เฮ้ยปลากินดึงเลยเดี๋ยวตกน้
วีเร็วกินเร็ว เอาม้วนเร็วโอ้ยได้แล้วเว้ย
นี่ใหญ่เว้ยเร็ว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 
เฮ้ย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 
ยกขึ้นมาให้พ้นน้ำเลยยกขึ้นมา
เอา ยกขึ้นมาเลย
โอ้โห
ม้วนเคยลูกม้วนสูง
ใส่ใส่ถังเลย
โอ้ยจะไปใกล้น้ำไหม
ๆโอเค
ยกใส่ถังเลยใส่ถังเลย ยกขึ้นมาใส่ถังเลย
ไอ้นี่ก็มาให้กูจับมันจะหลุดอยู่แล้วนั่นน่ะ
อืมยกใส่ถังเลยแจ๋ว
เก่งลูก ม้วนให้มันสั้นหน่อยลูกม้วนให้มันสั้นหน่อย
แจ๋ว วันนี้เสร็จลุงแน่แจ๋ว
อือหื อ
ลุงที่โลเลย
ยังไม่อดนมนะ
อ้าวรถ
พี่หา
อ่าหลุดแล้ว โอเคเลยลูก นี่ไงของพี่
พี่หากับข้าวให้ลุงแล้วอันเนี้ย
โอเค เก่งมากอ่ะเยี่ยม
เอาไปปล่อยทำไมวะ
เอาพี่เอาเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเอาใหม่
อ่ะไอเนี่ยนะ
อืม ใช่
เดี๋ยวลง
ตลาดกฤษณา
ลง ลงมาดูกัน
ตรงปทุมวิไลอะนะ
อ่าโอเค ไปแล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ปทุมวิไลไอไอที่เขาออกข่าวมันอยู่ตรงนู้น
โอเค
คุณเลยไว้
หมุนเร็ว ได้อีกแล้วน่ะ เอาขึ้น เอาขึ้นเร็วๆ
เร็วเร็วเร็วม้วนขึ้นมาเร็วเร็ว
หมุนหมุนโอ้โหตัวใหญ่ด้วย ยกขึ้นเลยลูก ยกไปให้พ่อ
ม้วนขึ้นอีก
ใส่ตะกร้า
เออ
ใส่ถังใส่ถัง
กล่องเลย
โอ้ยกับข้าวเราเว้ยมีแต่ตัวสวยๆเว้ยวันนี้
ใช้ถังใช้ถัง จับใส่ถังเลย อ่า
เออนี่แหละแจ๋ว
โอเค
เฮ้ยพี่ปัญหากับข้าวให้ลุง
เก่ง
วันนี้หนูได้สี่ตัว
เหรอวะเนี่ย
เย้
โอ้สุดยอดแล้วพี่เอ้ย
เข้าห้องน้ำก่อน
เจ้าปลาบึกขึ้นในพี่
อยากแต่นั้นไม่เอา
อุ้ยมันได้ไซส์ว่ะเออ
ได้ซ้าย
ถ้าเกิดว่าเอาตัวเนี้ยได้ไซส์ว่ะ
เออ มันจะใส่งาม
เออ สุดยอดเลย เก่งเก่งอ่ะเยี่ยมเลย
เยี่ยม
อ่ะชนะลุงอีกแล้ว
น้อง
เดี๋ยว
แฮะ
จับปลาด้วย
เฮ้ยชนะ
หนูชนะ
ไอ้เหี้ย
ลุงเฮ้ย
ก่อนพ่ออีกนี่ไง
อืม
หนูได้สี่ตัวแล้ว
ลุงยังไม่เพิ่มเลยใช่ไหม
อืม
นักปลาตัวน้อยของเรา
อ๋อ แพ้ปีดีกว่า
เออวี่แล้ว
นักตกปลาตัวน้อยอ่ะ
เข้าห้องน้ำก่อนนะ
ลุงอ่ะ ก็แบบว่าแพ้กับพ่อกับกับพ่อลุงอ่ะแพ้กับพ่อ
อืม เหรอ
ใช่หนูได้สี่ตัวเลย
ลุงแพ้มันน่ะ เออเอาสรุปแล้วอาวี่ชนะวันนี้นะเอออ่ะผู้ชนะคือคนนี้นะคะ เย
เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง้อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอ่ะ
พ่อไม่ต้องโยนเอาอันนั้นขึ้นมาใส่ เดี๋ยวปลามันหล่นน้ำ
อีกตัวหนึ่งแม่
เอาม้วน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 
ยังไม่ชนะ
ม้วนลูก
เกี่ยวหวย
ปลาเยอะ
ไปแล้วทุกคน
เอาม้วนม้วน
ปลามันชอบเยอะเลย
วันนี้ครูชนะ
พอพอ
เย้
อาพี่ไปแล้วค่ะบ๊ายบายก่อน
บายบายครูชนะ
บ๊ายบายค่ะ
เย้เย้
พุ่นพุ่นพุ่นเว้ยห่อนยังไง